การม้นกันไปม้นกันมาเราก็ยังไงบ้างเนี่ยเราเราอยู่ในซับหมาดภูจริงๆจะว่าหนิงไปยุ่งเรื่องเขาก็ได้ค่ะก็ยอมรับผิดว่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็มันก็เป็นความหวังดีนะจริงๆหนิงก็ยังคงยืนยันว่าสิ่งที่หนิงทำอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยหนิงมีเจตนาที่ที่หวังดีรวนเลยจริงๆมันนันเกิดริ่นก็มันเกิดจากคนมาถามเราเกี่ยวกับเราเองก็ คือหนิงว่าหนิงหนิงขออนุญาตว่าหนิงอ่ะไม่อยากลงในดีเทลอะไรเยอะแยะมากมายที่ที่ที่จะไปทำให้แบบว่าเกิดความเข้าใจผิดและให้ให้พี่พีเคต้องมาตอบคำถามอะไรใดๆอีกคือในส่วนหนิงเองในที่เป็นพี่เป็นน้องพี่พีเคเป็นพี่เป็นเพื่อนที่ที่ต้องยอมรับว่าหนิงก็สนิทมากๆคนหนึ่งส่วนโยเองก็เป็นน้องสาวที่ที่ก็สนิทมากๆคนหนึ่งเราอ่ะอยู่ในฐานะที่เป็นคนตรงกลางแล้วก็รับรู้ปัญหา เอาว่าเรียกใช้คําว่าอินดีเทลละกันแต่ว่าขอไม่ลงดีเทลเนาะแล้วก็ไม่ไม่เข้าข้างใครใดๆทั้งสิ้นคือปัญหาทุกปัญหาเวลามันเกิดขึ้นนะคะถ้าถ้าเราเราลักใครแล้วเราคงไม่อยากปล่อยให้ใครเนี่ยเกิดความผิดพลาดเนาะถ้าอะไรที่เราเตือนได้เราก็เราก็อยากจะเตือนเพราะถ้าวันหนึ่งถ้าเราไม่เตือนแล้วมันเกิดความผิดพลาดอะไรลงไปแล้ว แล้วมันเกิดอะไรที่รุนแรงอะ่ะแล้วย้อนกลับมาได้แล้วบอกทําไมวันนั้นเราถึงไม่ทําสิ่งนี้<ม>หนิงไม่หนิงแค่หนิงไม่อยากรู้สึกแบบนั้นอย่างความท,ที่เราบอกว่า,า,าแบบเธอก็เอาปอะไรอย่างเงี้ยทีนเราจีนใจตรงั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราไปอา่านเจอไปเจอเออก็มันคือมันมันคงแค่มีอีกหลายๆดีเทลที่เรารู้สึกอาจจะเป็นอาจจะเป็นความรู้สึกของเราก็ได้อ่ถ้าจ,จะบอกว่าทั้งหมดทั้งม,มวลถ้ามันจะทําให้เกิด กระบวนการอะไรใดๆที่มันเกิดดรามา่าเพิ่มขึ้นไปมันอาจจะเป็นสิ่งที่หนิงคิดไปเองคนเดียวหรือรู้สึกไปเองคนเดียวก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลหนิงก็จะบอกว่าหนิงหวังดีแล้วก็เราก็ถามว่ามันจี๊ดไหมมันก็จี๊ดแหละมันก็จี๊ดเหมือนกันมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับกับประโยคนี้เพราะหนิงผู้หญิงทุกคนมีศักดิ์ศรีผู้หญิงทุกคนมีมีม,ม,มีมีความที่หนิงไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเพศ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 แม่เลยอะ่ะไม่ว่าจะด้วยคำพูดอะไรใดๆแล้วก็ถ้า ถ้าใครที่ไม่รู้อะไรบางทีก็เราคิดว่ารู้บางทีถ้ามันวิพากษ์วิจารณ์กันในมุมที่ไม่น่ารักอ่ะหนิงว่ามันก็ไม่โอเคหนิงแค่รู้สึกว่าวันนั้นหนิงเองหนิงก็แค่อยากจะปกป้องน้องหนิงเท่านั้นเองยางข่าวมันออกมาแล้วเราได้คุยกับพี่พีเคไหมครับว่าเป็นยังไงเพราะหลายคนมองว่ามันแบ่งฝ่ายแบ่งข้างกันไม่หนิงหนิงไม่มีทางแบ่งข้างใดๆเลยถามว่ามีโอกาสคุยไหมมีโอกาสคุยในแชทอ่ะนะคะแล้วก็ยังยืนยันเสมอว่าเราจะการแบ่งข้างเนี่ยต้องใช้คําว่า เราจะไม่ไม่แบ่งข้างว่าว่าเขาเลิกกันแล้วแล้วเขาไม่ได้รักกันแล้วแล้วเราจะต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งหนิงขอยืนข้างข้างสิ่งที่ถูกต้องหนิงขอยืนข้างสิ่งที่ถูกต้องแล้วหนิงก็จะพูดกับ กับพี่พีเคเสมอว่าถ้าวันหนึ่งที่พี่มีสติขึ้นมาแล้วพี่คิดอะไรได้แล้วถ้าวันนั้นน่ะหนิงอวยยศพี่อย่างเดียวแล้วแล้วทาอะไรก็ได้ตามที่พี่อยากจะให้หนิงพูดให้หนิงทําวันนั้นน่ะพี่คิดได้พี่มองกลับมาถ้าเป็นห,หนิงหนิงจะไม่คบคนคนนั้นเลยวันนี้จะเกลียดหนิงก็คือเกลียดหนิงไปได้เลยหนิงยอมให้ให้เกลียดหนิงยอมยอมแบบยอมหองอ,อเออหนิงว่าหนิงก็หองอหลายทีแล้วอะในในหลายเรื่อง กับสิ่งที่หนิงไปยุ่งเรื่องเรื่องคนอื่นน่ะก็โค้งหลายทีแล้วก็ยอมโค้งอีกครั้งหนึ่งแต่แค่รู้สึกว่าแบบหนิงหนิงรักหนิงเป็นห่วงหนิงอยากให้แบบพี่พีเคเป็นคนน่ารักมากพูดเลยเป็นคนน่ารักมากๆแล้วในกรณีของพี่ชายที่พี่เคไออกมาสตดฟาดเองตรงนี่ตะโกนจะมีปัญหากันอะไรยังไงอันนั้นหนิงว่าในส่วนของหนิงหนิงขอไม่ยุ่งดีกว่าหนิงขอหนิงขอไม่เอ่ยไม่ไม่ไม่ไปพาดถึงบุคคลที่3มดีกว่านะคะเพราะว่าส่วนตัวหนิงเองแล้วเนี่ยหนิงว่าหนิงเอาแค่ตัวหนิงกับ พีเคที่เป็นที่เป็นพี่ที่รักเป็นคนที่สอนสอนหนิงคอยดูแลหนิงในเรื่องของการทํางานอะไรหลายๆเรื่องแล้วก็เวลาในวันที่หนิงมีปัญหาพี่เขาก็รับรู้ปัญหานหนิงมาตลอดแล้วก็รับรู้ว่าความเจ็บปวดของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเจอมันคืออะไรอเอาแค่หนิงกับพี่พีเคพอกับคนอื่นไม่ไม่ได้เกี่ยวกับหนิงค่ะคือพี่หนิงก็คือเห็นข้อความที่ทั้งหมดที่พี่เขาพูดรี่กล่าวมา เห็นค่ะ,<ล>ะเห็นค่ะแต่ว่าหนิงก็หนิงก็หนิงถึงบอกแล้วว่าตัวหนิงเองหนิงเอาแค่หนิงกับพี่พีอย่างเดียวไม่เลยค่ะไม่เพราะหนิงอย่างที่บอกนะคะว่าคนที่คนที่ทําจะทําให้หนิงรู้สึกดีใจหรือเสียใจหรือรู้สึกแบบอยากอยาก,อยากจะคุยอยากจะพูดคุยก็คือพี่พีเคค่ะคือมันมบคือมันก,มนก็มันก็บานปลายแหละแตา่แต่ตตตหนิงเชื่ออยู่ลึกๆนะที่หนิงไ่ได้มีโอกาสคุยพี่พีเคเขาก็รู้สึก รู้สึกรู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทําลงไปแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าก็เมื่อเมื่อคนที่เขารู้สึกผิดแล้วอะ่ะก็เดี๋ยวเราก็รอดูว่าเดี๋ยวพี่เขาก็ต้องคงต้องแก้ไขอะไรและการที่หนิงพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าหมายเราะว่าหนิงเ,เข้าข้างพี่พ,พีเคนะหนิงพูดตามตามเหตุและตามผลของความเป็นจริงเพราะว่าในเรื่องของปัญหาเวลามันเกิดขึ้นอะ่ะการที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราผิดหรือเราไม่ผิดบางทีมันก็ต้องก็ต้องใช้เวลาในการคิดทบทวนนิดนึง ส่วนกําลังใจเนี่ยหนิงเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวพี่เขารวมถึงกระทั่งหนิงทุกคนที่อยู่ในรายการส่งกําลังใจให้เขาเสมอแล้วก็อยากให้พี่กลับมาเป็นพี่คนเดิมที่เป็นที่รักของทุกๆคนเร็วๆแค่นั้นเองค่ะลำบใจหนกับการที่ตอบไหเพราะว่าพอตอบไปนี่ยคนก็มองว่าอ้าวแล้วสิ่งที่ผ่านมาของเราเองหมายถึงตัวหนิง,งเองใช่ไหมหนิงหนิงลำบากหนิงลำบากใจมากเพราะว่า อ๋อหลายๆเรื่องอะ่ะมันก็เป็นเรื่องที่พอพอพอ,พอมันเกิดขึ้นมามันก็หนิงถึงบอกว่าหนิงไม่ได้เข้าข้างใครหนิงพูดบนบนเหตุและบนผลของความที่ถูกต้องแล้วหนิงก็ไม่อยากให้ใครคือหนิงว่าผู้ชายแทบทุกคนแหละถ้าวันนึงที่เราอะ่ะคิดว่าเราผิดในเรื่องของการนอกใจแล้วอะ่ะมันก็คือการที่ไม่ให้เกียรติกับคนที่อยู่ด้วยกันแล้ว ฉะนั้นเมื่อถ้ามันผิดตรงนี้แล้วอะ่ะแล้วรู้ว่าผิดเราต้องยิ่งถนอมแล้วแก้ไขให้สิ่งที่มันจะมุกออนต่อไปข้างหน้าให้มันเป็นเรื่องที่ดีขึ้นแต่ไม่ใช่แบบดึงดึงแล้วกัดแล้วมันก็วนอยู่แบบนี้แล้วมันก็ไม่จบแล้วจริงๆอะ่ะบางทีนิงออกมานั่งสัมภาษณ์แบบนี้หรือบางทีพี่ๆทุกคนเห็นเห็นน้องแบบดูสตรองดูแข็งแรงดูแบบหน้าแบบนิ่ง ได้รู้กันไหมว่าจริงๆข้างหลังอ่ะพวกเราอ่อนแอแล้วพวกเราบอบางขนาดไหนแต่เราแค่ไม่ได้แสดงออกไปให้ใครรู้เท่านั้นเองดังนั้นตรงนี้เนี่ยหนิงถึงหนิงถึงรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ใครมาพูดอะไรไปกระทบหรือทำร้ายจิตใจน้องแต่พูดทุกอย่างบนเหตุและบนผลของสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนี่นการที่เราออกมาพูดหรือว่าโพสอะไรเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ของเราับบแบบที่ดีขึ้น สำหรับหนิงหนิงไม่หนิงไม่หนิงไม่ได้รู้สึกว่าหนิงหนิงเป็นห่วงเขาหรือหรือรู้สึกแย่กับเขาคือกลับรู้สึกว่าเป็นห่วงมากขึ้นอีกแต่เราก็คงทําได้แค่นี้ที่ที่เหลือก็รอรอ,อพี่เขาแล้วก็วันที่พี่เขากลับมาหนิงเชื่อว่าหนิงว่าทุกคนแหละ ทุกคนใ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 นโลกใบนี้ผิดพลาดกันได้หมดอันนีถามว่าตัวเราเองอ่ะที่เรากาลังนั่งพูดเราไม่เคยพลาดหรอเราก็เคยพลาดถูกปะแล้วเมื่อมันพลาดแล้วอ่ะเราก็แค่เราก็แค่เราก็แค่กลับอ่ะเราก็แค่เดินกลับมาแล้วก็แก้ไขมันแล้วหนิงเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะดีเองแค่นั้นเลยตัวหนิงเองหนิงก็ผิดพลาดในชีวิตเยอะมากก็เดินกลับมาแล้วก็แก้ไขมันอายุแบบ อีกไม่กี่ปีก็จะเข้า50แล้วอ่ะอืมอะไรที่ทำให้เราต้อัพพอร์ตพี่ชายของเราคนนี้ต่อไปก็ต้องรู้สึกว่าไม่ไม่ไหวแล้วความคิดอย่างนี้ทำไมพี่หนิงรู้สึกว่ายังอยากให้โอกาสหรืออยากให้ทุกคนยังให้โอกาสเขาดูดเพราะว่าตัวหนิงเองหนิงเป็นคนหนึ่งที่ก็ผิดพลาดในชีวิตเยอะมากๆนะหนิงพูดตรงในการในการดําเนินชีวิตอะไรหลายๆอย่างแล้วหนิงอ่ะมักจะได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้เสมอไม่ว่าจะกับแบบคนรอบข้างพี่ๆนักข่าวและที่สาคัญก็คือประชาชน แค่เรากลับมาเท่านั้นเองแล้วในการกลับมาเนี่ยมันก็จะต้องผ่านบทพิสูจน์อะไรอีกหลายๆอย่างแล้วหนิงเชื่อว่าพอกลับมาได้เนี่ยเรื่องราวของเราในทุกๆมุมอ่ะมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นในการที่แบบ หมือนคล้ายๆถอดบทเรียนอ่ะเออแค่นั้นเองเลยคือหนิงว่าคนเราทุกคนอ่ะมันมันอย่าไปซ้ําจนเขาไม่มีทางยืนหรือทางเดินแล้วก็หลังชนฝาเลยอ่ะให้โอกาสอแสดงว่าทุกวันนี้คือพี่หนิงได้คุยกับพี่เค้าสุดก็คือเขาสำนึกในสิ่งที่เขาคือหนิงไม่ได้คุยในดีเทลลึกๆแต่เท่าที่หนิงคุยอะค่ะหนิงรู้ว่าพี่หนิงอ่ะหนิงรู้นิสัยพี่หนิงหนิงรู้ว่าเขาว่าสำนึก เขาก็รู้สึกว่าเขาผิดอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ยังการแสดงออกเขาว่าเขาแสดงออกไม่เป็นเราเขาแสดงออกไม่เป็นจริงๆแล้วแล้วยิ่งคนแบบแสดงออกไม่เป็นอะ่ะบางครั้งมีพื้นที่ให้เขาได้มีโอกาสยืนบ้างแล้วกลับมาแก้ไขให้มันให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะดี นาะก็ก็แบบเอาใจช่วยจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเลิกคบกันหรือว่าอะไรเพราะวันหนึง่งที่พี่เขามองย้อนกลับมาเขาก็จะรู้ว่าหนึ่งเป็นห่วงเขาค่ะเรื่องหนึงกับพี่ธัญญาเชื <c oughs> ้อชูมเชืช้อ <c oughs> ชูกับความจินตหลกอะ่ะม,มันเคมีเคมีมากเหมแม่ <c oughs> คือจริงๆอะ่ะตอนที่ที่ถูกพี่ธัญญามาบอกให้มารับเชิญซีรีส์เรื่องเนี้ยตอนแรกก็เล่นนิดเดียวก็คือทุกการทํางานอะ่ะมันคือการตั้งใจ ตั้งใจทํางานมากๆแต่ด้วยความที่อาจจะหนึ่งสนิทกัน2แล้วคือมันต้องเล่นบทแบบเนี้ถามว่าเราเขินไหมเราก็เขินเราก็เลยต้องพยายามจะแบบทําให้ดีที่สุดในเช็คเดียวคือเหมือนเล่นให้เด็กมันดูอะนั่นทุกอย่างคือการเล่นเช็คเดียวหมดเลยอะคือใช้ความแบบอืมแต่ด้วยความสนิทไงถ้าสมมติไปเล่นแบบนี้กับคนอื่นอะก็อาจจะเล่นไม่ได้ก็ได้แต่เล่นไปเล่นมาหนึ่งบางทีหนึ่งก็ไม่ค่อย คือถ้าพี่ธัญญาไม่มีพี่เป็กอยู่อ่ะหนิงอาจจะคิดแล้วทึกทักไปเองว่าเขาคิดอะไรกับหนิงไม่ลรอม่หรอเปนเรวเลยหรอเขาเป็นคนเริ่มหรือว่ายังไง คือเขาอชอบบอกว่านิ่ะเป็นคนเริ่มก่อนแต่เมื่อเรากลับไปย้อนดูเทปหรืออะไรใดๆเขาจะเป็นคนบุกก่อนเสมอเข้า,า,า,าใจปะใช่เขาจะเป็นสายลุกใส่ก่อนเสมอแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่มีพี่ธัญญาไม่มีคุณสามีหรือมีพี่เป๊กเนี่ยหนิ่งก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้เหมือนกันเลยัลไไงรู้จริงๆก็คือแบบอ่ะเดี๋ยวสมมตอิอหกขล้มรู้เป็นยังไงโอเคไหมคือถามเอานี้ถามเยอะกว่า เขาเรียกว่ากับคนที่อยู่รอบข้าง,งาที่สนิทมากๆๆกมา,กมากแบบไอ้แก๊งแม่แก๊งแม่ที่ปลดปล่อยความเป็นตัวเองอ่ะใช่ป่ะแล้วเขากแ็แล้วเวลาอยู่ในรายการเนี้ยเขาก็จะแบบไม่รู้หนิงก็บอกไม่ถูกมันเการี่บอกว่าทเทคเดียวอ่ะแล้วมันเริ่มยังไงหมายถึงว่าจูบมุมนี้หรือว่า เทกนั้นอ่ะมันเริ่มจากที่ว่า<ม>จริงๆแค่แค่มันเหมือนมันเหมือนเป็น,น,เ,ปน,นเหมือนฉากชอ็อตพระเอกนางเอกเ,เนาะที่แบบว่าเราก็ต้องล,มลง้มตัวทับันลงไปล้มทบไปพุ่งแต่เขาอยากให้แบบหน้าเนี่ย<ม>ปากอะกโดนการจุ๊บกันแล้วก็ตกกระจายออกมามแต่เขาอะดันจุ๊บเสร็จแล้วเขาก็ค้าง น้าฉากนั้นจริงๆเขาแช่เราก็เอ๊ะแช่มุมกล้องหรือเปล่าหรืออะไรเปล่าแล้วตัวมันอะมันเหมือนซีนอะมันก็มันก็คือขยับเรารู้สึกแล้วก็ไม่สังคัดเอาไม่สังคัดเราก็ต้องเล่นต่อมันมันก็ต้องไหลต่อตัโต้ยังไงกับถ้าเขาค้างเรามับเลยหรอแม่กัดปากเขากัดปากเขาหรอมับไปเลยนะกูมับไปเลยอ่ะกัดปากเขาไ้นะถเขาค้างเราเคิร์ม ก็ไม่รู้คนใช่ไหมไม่ไม่รู้่าสิหนึ่งการเล่ก็เรั้าูกเกราไม่มันก็มันก็คือค้างเสร็จใช่ไหมเราก็แบบคือคาแรคเตอร์ในเรื่องเราต้องเป็นคนแบบว่าขี้แกล้งเป็นแบบซนซนเป็นแบบเฮาเฮาเป็นแบบต้องแย่ต้องเล่นอย่างเงี้ยเราก็คือคีฟคาแรคเตอร์ในเรื่องเอาไว้พุ่มกับดันชอกเนี่ยได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าพี่ทัญญาเตรียมโปรเจก ภาพที่จะเป็นเนี่ยคุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีถ่ายไซส์สตอรี่มีถ่ายไซส์สตอรี่เสร็จแล้วแล้วก็ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะทําโปรเจกที่มันเป็นเป็นอีกโปรเจกหนึ่งขึ้นมาที่แบบเป็นตัวเรานะกับเขาแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าเอารุ่นเด็กมาเอารุ่นเด็กมาประกบกันด้วยอะไรก็คือถ้าจะขายตัวเราก็อายตัวเองนะทําเพื่อขายตัวเองมันก็มก็อายนะทุกวันก็ต่อแฟนขาบอกคืองงมาก ลับไปเป็นฟิลแบบสมัยก่อนอ่ะที่เวลาเราไปไหนใช่ป่ะแฟนขับจะตามไปแต่จะไม่ได้มีการสร้างด้อมเหมือนเด็กสมัยนี้ไงตอนนี้มีด้อมพัน,น 1, กว่าคนอ่ะบอกว่าเป็นคู่ยูริตัวแม่อุ้ยเขินอ่ะ,อะ,อะ ก็ขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่คนไปมูมาด้วยกันนะคะที่ยังบอกว่าเขาเรียกว่ายังมียังมีกระแสให้แบบว่าหาหาเงินหาทองทํางานได้แบบเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ยทีไม่้ฉากเอ็มซีที่มันจะต้องเป็นซายตอรี่เตรียมใจแค่ไหนว่ามันจะจูบเดือดนะหรือว่ามันไม่ต้องเตรียมมันอยู่ในมันมันมันไม่ต้องเตรียมเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆคือทุกอย่างที่เล่นอ่ะมันเหมือนถ้าเราคีปอยู่ในตัวละครตัวนั้นอ่ะมันเล่นได้จริงๆมองตามฟุตชาร์ดเลยสปาคุ้ง <g Adri ana> ก็โอเคอ่ะเตรียมมาคืนพิธัญญาไหมเตรียมมาคืนพิธัญญาไหมว่าถ้าเธอรู้ก็ก่อนเดี๋ยวฉันจะแ <c oughs> ต่ <c oughs> ตแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าถ่ายไปแล้วแต่ว่าเวลาที่มายัางไงอ่ะคือคือด้วยความสมมติว่าหนิงกำกับตอนที่ตอนนั้นให้เข้มกับมูเขาเล่นเลิฟซีนใช่ปะ่ะ <c oughs> คือเวลาเวลาเวลาพี่ย่ามายังไงอ่ะหนิงจะเล่นฉีกออกไปอีกอย่างหนึงเพื่อให้เขาอ่ะตามให้ทันเราหนิงว่ามันมันมันดูลุ้นดีอะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปเล่นแบบนั้นดู เออก็โอเคอย่างนี้มีเกรงใจพี่เ๊กมใพี่เ๊กเนี่ยพาพี่ยาบอกว่าเอาคือมองหน้าพี่เ๊กได้ไหมเออเขาก็คงไม่ทำอะไรหนูหรอกหนูเป็นน้องไงพี่พี่แจ๊คให้พี่เบกทราบไหมว่ามบอกแล้วบอกแล้วก็คือ วันที่บอกอะค่ะคือว่าวันนั้นน่ะวันเกิดพ่อแปงแล้วแล้วเราพี่เป๊กเองอะเป็นคนเขียนข้อความมาบอกว่าเดี๋ยววันนี้วันเกิดพ่อถ้าว่างก็เดินมาแล้วบ้านเราก็ใกล้กันมากหนิงก็เดินไปแล้วพอเดินไปเสร็จอะด้วยความเจอกันเขาก็พี่ยากระจุงมือหนิงเดินเข้าบ้านไปก็เจอพ่อแปงพ่อแปงก็พอกอ้าวเป็นแฟนกันนี่อุ้ยกลางผู้ใหญ่ทุกคนเลยอะแล้วหันหน้าช็อตกลับไปตึ๊บพี่เป๊กอยู่นี่เขาก็น้านิ่งๆแล้วหนิงก็รีบปล่อยพี่ยา โอ้ยพี่แอบบอกโ<ะ>อ้ยเป็นไรหรอกไม่มีอะไรอะไรเงี้ยหลังจากใครจากนั้นจบพี่เป๊กมาพูดว่าอะไรคะพี่เป๊กก็ทำอะไรกันเนี่ยทำ <c oughs> อะไรกันเนี่ยตอนนี้ถาม่อยว่าเริ่มใจสั่นกับเพศเดียวกันไหมโอ้ยตอนนี้ใครเข้ามาก็ใจสั่นหมด <c oughs> แล้วน้อนแรกแต่ว่าอันอันอันนี้พูดเล่นนะ <c oughs> เดี๋ยวเป็นเรื่องนะเดี๋ยวเป็นเป็นตอนนี้ไม่ได้พร้อมจะมีใครค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่า นิลินพึ่งแบบว่าเขาเรียกอะไรพึ่งกลับมาแบบแข็งแรงสดใสอะไรอย่างงี้เนาะหนิงมีความรู้สึกว่าถ้าลูกไม่ได้พร้อมหนิงไม่พร้อมหรอกหนิงจะไม่มีวันทําร้ายหัวใจลูกหนิงที่ทําให้ลูกหนิงแบบรู้สึกสับสนแต่ลูกรู้ว่าอันนี้คือการทํางานตอนแรกลูกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรอะไรเนี้ยนะคะวันนึงลูกบอกว่าแม่มีแฟนเถิดอยากให้แม่ไม่ฟัใครใครจะอยู่กับหนิงได้มาตรฐานหนิงสูงขึ้นกว่าเดิมอีกนี่ว่าใครก็อยู่กับหนิงไม่ได้หรอกเอาจริงหนิงขอแบบว่าวันนี้หนิง คือก็ไม่ได้พูดว่าจะปิดกั้นตัวเองเราไม่มีนะแต่อะไรก็แล้วแต่ขอเอาลูกเป็นที่ตั้งก่อนสําคัญที่สุดก็คือคิดไหมว่าเราจะเป็นคุณแน่คนเดียวอยู่คนเดียวไปต้นตรอดไม่คิดใช่ไหมเอาว้าวให้ตอบว่าไม่คิดอาว่าตอบว่าให้ตอบว่าไม่คิดเลย ก็จริงๆนีงหนิก็เพื่อนๆพี่ๆเยอะไงแล้วทุกวันนี้หนิก็จะเป็นเด็กเป็นคนขี้แกล้งเนี่นยจกินเจอนะปะเดี๋ยวเราหาเลไรเล่นกันแกล้งกันอะไรก็คือคือพอพอได้ได้อยู่กับตัวเองคนเดียว<ม>จริงๆอ่ะหนิมรู้สึกว่ามันได้ชีวิตที่แบบชีวิตที่ของเราที่เป็นของเรากลับคืนมาวความมขที่ันนเกิดดึ้้ไจริงแล้วมันเป็นความสุขง,ง่ายๆจริงๆนะที่แบบว่าเราได้กลับมาเป็น เป็นเป็นคนเดิมในแบบของเราที่ไม่ต้องฝืนตัวเราเองในหลายๆเรื่องแล้วเราก็มีความสุขที่เรามีลูกอะเหมือนเป็นเพื่อนเพราะนี่ลินทุกวันนี้เนี่ยไปทําผมด้วยกันไปทาเล็บด้วยกันใส่เสื้อผ้าแบ่งกันแล้วรองเท้าก็ไซส์เดียวกันคือเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันอนอนด้วยกันอย่าง <ๆ S 2> เงี้ยทานด้วยกันลูกมาทดแทนทุกอย่างเลยอะค่ะถามถึงเรื่องที่ล้มหัวฟาดถุนคุยอ,อ้ายอะตอนนั้น<อ>คือ,ๆๆคอยัง ไม่รู้มันล้มลงไปได้ยังไงมันรู้ที่ที่บ้านก็เดินทุกวันแล้วตอนล้มลงไปเนี่ยคือจริงๆริงหนิไม่ได้จะเอากล้องเนี่ยไปให้ใครคือจริงๆวันนั้นอ่ะคือรู้สึกผิดกับป้ายุ้ยมากเพราะคุณพ่อป้ายยุ้ยเสียแล้วหนิงอ่ะไม่ได้ไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะแบบคือวันก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ไปเพราะวันก่อนหน้านั้นดันแบบว่าคือโครงทํางานเราไม่ได้นอนแล้วเราวืดก็คือเหมือนเหมือนเวียนหัวจะเป็นลมก็เลยไม่ออกไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปวันอาทิตย์นะแล้วปรากฏว่าพอถึงวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปอีกเราก็แแบบด้ววยยยคคามหนิงรปุ แล้วหนิงก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหนิงถึงเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็เลยเก็บเอาเคลิปนาน,นาจากในกล้องแล้วก็ส่งไปว่าเนี่ยหนิงอ่ะหนิงล้มจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนมันก็คือทุกคนไม่มีใครเป็นห่วงหนิงเลยวันนั้นจริงๆทุกคนคือขำก็ถ้าดูจากคลิปอะไรเงี้ยแนมันก็เอาไปแกล้งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยกลายเป็นแบบเรื่องแต่จริงๆเจตนาคือแค่อยากจะยืนยันว่าเฮ้ยล้มจริงๆเราไม่ได้ไปย วูบเหมือนกันเพราะว่าล้มลงไปเสร็จแล้วพอมันพลิกเสร็จปุ๊บมันมันก็งงงงโกงโกงเหมือนกันบ้านแบบหมุนแล้วก็แบบตะโกนเรียกแม่บ้านสักพักเดียวแล้วก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวฉันต้องทํางานฉันต้องทํางานนะถ้าไม่ออกไปข้างนอกก็ต้องแบบมีงานต้องทาก็ก็ก็ลุกขึ้นมาหลายคนก็เป็นห่วงเพราะอะไรเราก็อะไรใช่เพราะที่ผ่านมาก่อนนั้นมันเคยล้มอยู่แล้ว ก็เนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาทางที่ก็เหมือนปวดเนี่ยหนิงว่าเดี๋ยววันเนี้ยถ้าเสร็จงานหนิงก็ว่าจะไปเช็คเหมือนกันยังไม่ได้ไปตรวจอะไรยังไม่ได้ไปตรวจค่ะแต่ว่ามันก็เริ่มปวดแบบ้ายทอยปวดหลังมาแล้วแบบบางทียืนนานๆหรือนั่งนานๆเนี้ยมันก็จะมีอาการแบบเมื่อยๆปวดๆลงไหายลื่นไหายหลังแล้วก็เหมือนเราเจ็บอีท่าหนรู้แล้วมันก็หมุนตัวพลิกชอบ่ดโดนตรงใช้ทอยตรงเนี้ยนิดหน่อยเจ็บเจ็บหรือเขิน อายมากกว่าอายมากกว่าอย่าไปเช็คนะอย่าไปเชฟค่ะโอเค